มาถึงอีกหนึ่งคำถามนะคะ เป็นคำถามจากคุณแม่สอบถามเข้ามาค่ะ เรื่องลูกสาวค่ะคุณหมอ บอกมาว่าลูกสาวอายุ สาม ขวบครึ่ง สังเกตเห็นมา หนึ่ง อาทิตย์นะคะ คือชอบเอามือเกาๆแถวจิมิบ่อยๆ
อื
ก็เลยจับดมกลิ่นค่ะ
ม
คือรู้สึกคุณแม่รู้สึกเลยว่าเหม็นคาวมากนะคะ แล้วก็สังเกตที่กางเกงในเนี่ยไม่มีคราบอะไรค่ะคุณหมอ ทีนี้จะทำยังไงดีคะ เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่เลย สาม ขวบ จะเป็นพวกตกขาวเชื้อราอะไรได้ไหมคะ แล้วต้องพาไปหาหมอสูไหมคะ แล้วจะมีการตรวจภายในลูกยังไง คุณแม่กังวลนะคะแล้วก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าแบบเข้าห้องน้ำตามห้างบ่อยหรือเปล่า
อืมค่ะ อืมค่ะ
หรือว่ามาจากการใส่แพมเพิร์สตอนนอนคะคุณหมอ
โอ้ค่ะ
อืม
จิ๋มเหม็นเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่เล็กถึงมากนะคะชมลีก็เจอเนื่องจากเป็นหมอสูเนาะเวลาจิ๋มเหม็นเขาก็มามาให้เราดูไม่ยากค่ะน้องสามขวบครึ่งส่วนใหญ่จะจิ๋มเหม็นช่วงนี้แหละค่ะเนื่องจากว่ากำลังเข้าโรงเรียนนะคะเราก็บอกว่าหนูถอดกางเกงในหมอขอดูหน่อยนะคะว่ามีแมงอะไรไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะก็คือให้เขานอนชันเข่าถอดกางเกงในแล้วเราก็ใส่ถุงมือดูนิดนึงขอดูนิดนึงนะคะมีแมงเปล่านะคะเสร็จแล้วเราก็ดูภายนอกว่าเป็นยังไงนะคะก็เจอส่วนใหญ่เป็นจิ๋มอักเสบ
อืม
จากการล้าง
ค่ะ
นะคะคือเด็กไปห้องน้ำไปโรงเรียนเนี่ย
การทำความสะอาดของเด็ก
ใช่ก็คือเอาน้ำพ่นบ้าง
อ่า
นะคะแล้วเช็ดไม่ได้มั่งแล้วบางทีส้วมชมรีเคยไปดูส้วมนักเรียน
ค่ะ
เคยไปดูส้วมลูกป่ะโรงเรียนอะส้วมมันเล็กมากเลยอะก็คือเวลาก้นหย่อนนี่มันจะติดกับน้ำอะค่ะและเด็กเนี่ยเนื่องจากล้างเขาอาจจะล้างบ้างไม่ล้างบ้างนะคะ
เคย อ่า ค่ะ
ฉะนั้นไอ้ตัวน้ำเนี่ยมันจะกระเด็นขึ้นมาได้และอีกแบบคืออั้นเลยคือเห็นส้วมแล้วแบบอยู่ไม่ไม่ลงลงนั่งไม่ลงก็อั้นไปเลยก็สรุปว่าจิบอักเสบนี่เจอเยอะในในวัยนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็จะตรวจส่วนใหญ่แพทย์จะตรวจซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นน้อยเป็นน้อยคือเรื่องของสุขลักษณะก็บอกคุณแม่พับทิชชูหนาๆนะคะให้เขาซับไม่ต้องล้าง
ค่ะ
เพราะว่าน้ำในโรงเรียนมันจะกระเด็นมาด้วยหรือน้ำตัวหัวฉีดอย่างที่เราเราคุยกันนี่นะคะหรือบางทีผ้าเช็ดหน้าหนาๆ
ทิชชู่เปียกใช่ไหมหรือว่าไม่ดี
คน ห้ามทิชชูเปียกใช่เพราะมันจะทำให้จิ๋มอักเสบมัน
แอลกอฮอล์
เพราะมันชื้นไงแล้วถ้าไปทิ้งลงโถส้วมก็ตันอีก
ไป ใช่ใช่ อีกอันนึงคือเวลาอึคุณแม่ต้องเป็นคนสอนลูกว่าเวลาอึต้องล้างน้ำอันนี้ต้องใช้หัวฉีดค่ะแล้วก็ใส่สบู่แล้วซับให้แห้งแล้วต้องเบ่งให้กลีบมันนะคะเนื่องจากอึเรามีกลีบกลีบกลีบนะคะก็เบ่งล้าง
ค่ะ ค่ะ ต้องใส่สบู่ด้วยเหรอคะ คือโนตล้างน้ำเปล่ามาตลอดเลย
คือล้างน้ำเปล่าก็ได้ถ้าสะอาดแต่จริงๆใส่สบู่ก็ดีเพราะตรงพวกนี้จะมีแบคทีเรียแต่อย่าถูมากจนแบบถลอกปอกเปิกนะคะก็สรุปว่าที่
อืม
ไปกันเลอะเลยเนี่ย
หนึ่งก็คือที่เจอมากก็คือเรื่องของสุขลักษณะนะคะอันที่สองการใส่แพมเพิร์สนะคะโอ้ชวลีเนี่ยรู้สึกว่าการใส่ผ้าอ้อมเนี่ยไม่ไม่นึกเลยก็คือชวลีไม่เคยรู้เลยเขาใส่ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
ค่ะ อืม แพมเพิร์ส
อืม
จนถึงเด็กสามขวบใส่ทั้งวันทั้งคืนทีนี้เด็กไม่ได้ขับถ่าย
อืม ค่ะ
จริงๆก็บอกเขาว่ากลางวันไม่ต้องใส่หรอกค่ะคุณแม่เวลาเด็กลูกฉี่เราก็พาไปฉี่หรือว่าครบขวบแล้วก็นั่งอึเนาะอันนี้ก็หนึ่งที่สองก็คือเรื่องของดูแลมากเกินไปคือใส่พวกนี้อับชื้นนะคะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องที่เจอน้อยก็คือเรื่องของสุขลักษณะธรรมดานะคะมากกว่านั้นคือเรื่องที่สองคือมีของเข้าไปอยู่ข้างใน
อืม อื
อืม มีของ
ม
เป็นวัยใช่ใช่
มาลงแมลงเนี่ยเหรอครับ
เป็นวัยที่ชอบเอาของทดลอง
อ๋อ ที่เราจะเจอแบบเด็กเอากระดุมแหย่
อ๋อ
ใช
จมูก เอาอะไรแหย่
่ เอาเม็ดถั่วจมูกอันนี้เม็ดมุกบ้างนะคะชมรีเคยเจอไม่ได้เจอบ่อยนะคะก็
อ่า
เคยเจอหนึ่งราย
ค่ะ
นะคะมาด้วยจิ๋มเหม็นนี่แหละแล้วก็มีน้ำไหลออกมาด้วย
อืม
ก็รักษาหนึ่งครั้งไม่ดีขึ้นครั้งที่สองขอดมยาสลบเด็กต้องดมยาสลบนะคะเพราะมันมีแบตเตอรี่
ค่ะ
โอ้แบตเตอรี่ใส่เข้าไป
เออเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปแต่เล็กๆนะคะแล้วมันมีกำมะถันหรือมีอะไรอ่ะ
โอ้
โอ
ใช่ค่ะ
้
เออ
สารพิษ
มันเน่าอยู่ข้างใน
แบตนาฬิกาเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่แบตเตอรี่
โอ้ดีแม่แบตเก้าโวลต์เข้าไป
เออมีแบตเตอรี่ใส่เข้าไปก็ไปเอาออกนะคะหรือบางทีก็จะมีเม็ดถั่ว
ใหญ่ไปค่ะใหญ่ อืม อืม
เขาทดสอบก็มีเม็ดถั่วเข้าไปฉะนั้นอันที่สองก็คือระวังว่ามีของแปลกปลอมถ้ามีกลิ่นเหม็นแล้วรักษาไม่หายอันนี้บางทีหมอจะขอดมยาสลบหรือบางทีแค่ทิชชูเอง
อืมเศษ
อืม
เออเศษกระดาษเข้าไปอ่ะ
กระดาษ
ค่ะ
คือเข้าของมัน
เช็ดไม่สะอาด
ใช่มันเข้าไปอยู่ยังไงก็เอาออกอันนี้ก็จะหาย
ค่ะ
นี่ต้องให้แม่สอนไหมครับว่าอย่าเอาอะไรไปทดลอง
อืมใช่ อย่างงี้แบบคุณแม่เองหรือผู้ใหญ่เองจะบอกเด็ก
ใช่ใช่
ๆ โดยเฉพาะวัยที่กำลังเข้าโรงเรียนแบบเนี้ยค่ะว่า
บอกได้ไหม
ใช่
เรื่องการดูแลสุขลักษณะหรือเข้าห้องน้ำต้องบอกกำชับกับลูกยังไงบ้างคะ?
ใช่ไม่ไม่เอาก็คือเวลาฉี่ไม่ต้องล้างน้ำซับให้แห้งหนูเดี๋ยวมาอาบน้ำคือไม่กลิ่นนิดหน่อยไม่เป็นไรอาบน้ำเช้าเย็นก็หายนะคะประเด็นที่สาม
อืม
ที่ไม่เจอแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้คือถูกล่วงละเมิดทางเพศ
โอ
อืม้
ค่ะ
คือมีจิ๋มอักเสบติดเชื้อหนองในคือเวรกรรมมากก็คือแม่มาด้วยจิ๋มเหม็นก็อยู่กับตายายฉะนั้น
น้องอายุประมาณเท่าไรคะ?
ก็นี่แหละค่ะ
สาม
สามขวบ
สามสี่ขวบแต่ไม่ได้ล่วงละเมิดโดยใช้
ขวบ โอ้
การสอดใส่จะถูไถแล้วก็ติดเชื้อหนองในส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค่ะคืออยู่กับผู้อาวุโสพ่อแม่ทำงานต่างจังหวัดแล้วก็เขาจะบอกว่ามีกลิ่นแต่ก็กว่าจะมาก็มาดูโอ้โห
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ต้องมาสืบกันว่าคุณไปตรงไหนซึ่งรู้นะคะก็เสร็จแล้วก็ถามเด็กว่าใครทำไมใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อา อืม
ฉะนั้นสรุปว่าจิ๋มเหม็นเนี่ยนะคะ
ย้อนไทม์ไลน์กันเลย
จิ๋มเหม็นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องจิ๋มอย่างเดียวนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมในเหตุการณ์อย่างอื่นด้วยแต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของสุขลักษณะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเมื่อมีจิ๋มเหม็นอย่านิ่งนอนใจ
รักคืออะไร